ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำการเล่นแอป RP Rewards นะครับแล้วก็ถ้าผมพูดผิดตรงไหนนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย ส่วนแอปนี้นะครับจะเป็นแอปมาใหม่นะครับซึ่งคนดาวน์โหลดนะครับก็อยู่ประมาณ 1,000 คนทุกคนสำหรับตัวแอปนี้ แล้วก็ถ้าผมพูดผิดตรงไหนหรือว่าพูดให้เพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหน ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆณที่นี้ด้วย ส่วนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาทำการลองเล่นแอปนี้ดูนะครับว่าสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าผมมีเหรียญครบเมื่อไหร่ก็จะมาทำการอัปเดตวิธีการถอนเงินให้เพื่อนดูอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับขั้นต่ำก็คือจะเป็นการถอนเงินอยู่ที่ 10 บาท ซึ่งการถอนเงินนะครับเราจะถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet อีกเช่นเคย ซึ่งสำหรับแอปนี้นะครับก็คือจะเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ นี่เราก็กดเข้ามาตรงคำว่า Play Now ไว้เลยนะครับหนึ่งที่ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอรูปร่างหรือว่าหน้าตาแบบนี้ ซึ่งแอปนี้นะครับก็อาจจะบั๊กนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะนะครับ โทรศัพท์บางเครื่องอาจจะเป็นแบบนี้ก็มีนะครับ แล้วก็บางเครื่องอาจจะมีเกมที่เล่นได้ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับสำหรับตัวแอปนี้ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นเกมให้ครบนาทีที่เขากำหนดไว้นะครับ ถ้าเราเล่นครบ 28 นาทีเราก็จะได้รับตัวเหรียญ RP นะครับ ตามที่เขากำหนดไว้ก็คือ 6,885 นะครับ น่าจะใช่ทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมตัวนี้ เฮ้ย ขึ้นว่าอะไรทุกคน เดี๋ยวลองไปแปลดูแป๊บหนึ่งทุกคน ส่วนแอปนี้อาจจะบั๊กนิดนึงทุกคนต้องรอประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับสำหรับตัวแอปนี้ ซึ่งใครที่เล่นได้นะครับ ก็ฝากบอกผมด้วยนะครับ ซึ่งแอปนี้อาจจะบั๊กนิดนึง หรือว่าอาจจะเป็นเพราะบางเครื่องนะครับ อาจจะเล่นไม่ได้นะครับ ซึ่งที่จะหาเหรียญได้ก็คือจะเป็นพวกการเช็คอินนะครับ เช็คอิน 7 วันอะไรพวกนี้แหละนะครับ เช็คอิน 15 วัน เช็คอิน 30 วันนะครับ เราก็สามารถกดเช็คอินเช็คอะไรได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะต้องเช็คอินนะครับ เราจะต้องเล่นเกมก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เกมเล่นอะไรไม่ได้เลยทุกคน น่าจะรอประมาณ 1 วันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าจะมีเกมโผล่มาหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นผู้ใช้ใหม่หรือเปล่าทุกคน อาจจะไม่มีเกมให้เล่นนะ เป็นผู้ใช้ใหม่ทุกคน ส่วนตัวต่อไปนะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญเราจะสามารถหาได้จากตัวการเชิญเพื่อน ซึ่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำการ เล่นอีกเช่นเคยนะครับ ว่าเราจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวว่าใครที่สนใจนะครับอยากลองเล่นดูก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับตารางคลิป 1 คนนะครับ เราก็จะได้รับอยู่ที่ 1,000 เหรียญ RP นะครับ นี่ เดี๋ยวจะไปบอกวิธีการถอนเงินเลยดีกว่านะครับสำหรับใครที่เล่นได้ตามปกตินะครับ ก็กดเข้ามาตรง รูปตัวเป๋าตังค์นะครับ หรือว่า redeem นะครับ น่าจะใช่ทุกคน เราก็กดเข้ามาตรง True Money นะครับ กดเข้ามาเลย ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการถอนเงิน ขั้นต่ำก็คือจะเป็น 10 บาท ซึ่งเราจะใช้อยู่ที่ 2,700 เหรียญ RP ทุกคน ซึ่งสูงสุดนะครับในแอปนี้ก็คือ 100 บาทนะครับ เราจะใช้อยู่ที่ 26,000 เหรียญ นะครับ 26,800 เหรียญ RP ทุกคนนี่น่าจะประมาณนี้แหละ ส่วนใครที่อยากจะลองเล่นดูก็สามารถทำการคลิกลิงก์ใต้คลิปไปเลย จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่ในคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากเพื่อทำการกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ